เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่เกมนะครับ มาจองเวกันเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นภาคหนึ่งนะครับวันนี้ก็ มีทุนมานะครับ
可以看到你的牌了哦。
เท่าไหร่ 1,200พี่ว่าไงนะครับก็มาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำกำไรได้กี่บาทนะครับ
我等的花都谢了。
ก็นะครับอันดับแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับก็ นะครับผมจะบอกตลอดนะครับว่ารับชมนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับผม โอเคนะครับ ผมขอเริ่มต้นที่เบ็ด50ก่อนแล้วกัน มาดูกันวันนี้พี่มาจองของเรานะครับจะใจดีหรือเปล่า รู้สึกว่าพี่มาจองของเราไม่ใจดีเลยนะ ขอปรับเป็นหน่อยแล้วกันนะครับ ปรับเป็น80จะบอกนะว่า โอเคนะครับฟรีเกมเข้าขออีกตัวหนึ่ง มาดูกันนะครับว่า12ฟรีสปินมันจะจ่ายหรือเปล่า
东园一点红。
ได้มา640 บาทครับ วายซ้อนกันแบบนี้ไม่ปลื้มเลย
二条，五条，二条，
วันนี้ได้มา1,792 บาทนะครับ
二条，
วาย2ตัวเลยเมื่อกี้นี้ได้มา10,000
东园一点红。
11,936 บาทนะครับ โอ้โห ได้อยู่นะผมบอกได้เลย มาจอกำลังมาขอตัวแดงหน่อยขอตัวแดงแถวแรกหน่อย สวยนะครับ3,800 4,400นะครับยังไหลอยู่เรื่อยๆนะครับผม เหลือ7หมุน ตั้งแต่ตัวจ่ายไม่มา ไปเกมสุดท้าย แหม โอเคนะครับก็คลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับแหม11,200นะครับได้19,000ก็ได้กำไรนิดหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม